บรรยากาศสำหรับมวยคู่ต่อไปกันเลย ลงตัวอยู่ที่ 20,000 บาท นักชกทางด้านมุมแดง เงาอีที
บางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีอปล่อยไก่
ก็เกมท่าไคร้
ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอ ตอนอยู่พอที่แต่งงาน
คู่ชกคู่ต่อกรมุมน้ำเงินโอ้โห ดาราทองศิษย์อ๋องแอ๋ง คู่นี้ลงตัวอยู่ที่ 20,000 บาทโอ้โห มุมแดงนี่ ในนามของเงาอีทีออกเกมท่าใคร ไม่ธรรมดานะครับ น้ำเงินนี่โอ้ยสุดยอด ประเภทซุ่มเจอซ่อนจอดเจอเจ้าภาพอีกคู่หนึ่งดาราทองศิษย์อ๋องอย่างนี่ วันนี้นะครับ5 ยกมีคำตอบรักยังไงชอบยังไงพี่นาได้เลย นี่ ชอบประเภทรูปร่างสูงเพียวต้องมุมแดง ประเภทหนาตึก ก็ต้องมุมน้ำเงินนี่มันดีคนละอย่างแต่ว่าศิลปะแม่ไม้ Muay Thai นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ5 ยกมีคำตอบ โดยเฉพาะคู่ต่อไปครับ ขอให้ทีมงานของโดโด้ทอทรงเกียรติยิมเพชรมณีเกียรติพันธมิตรเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลย แล้วก็เพชรอดิศรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยกับกระแสไฟ มหาชัยพัฒนานะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับ บอกไว้เลยครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ต้องมีดีแน่นะครับยอดนี่เยอะ 20,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นมุมแดงนี่ ก็บอกว่าเงาอีที ก็เกมท่าใครครับ ก็คงจะเป็นอีทีเพชรสมนึก นี่ที่ต่อยในเวทีเมืองกรุงตลอดวันนี้ก็ถือว่าทีมงานมาตรฐานฝั่งร้อยเอ็ดส่วนน้ำเงินดาราทองศิษย์อ๋องแอ๋งนี่
นี่ เซียน ขึ้นมาถอดมงคลป้อนน้ำทางด้านแดงเกมท่าใครครับเซียนมือหนักอีกท่านหนึ่งครับ
แม่
ทางด้านน้ำเงินครับทีมงานจากเมืองก่องก็น้อยข้าแม่ครับ ดาราทองสิทธิ์อ๋องแอ๋ง สื่อไป
เข้าใจตั้งเนาะครับ <laughs> นายเสือดำครับเข้าใจตั้งเนาะอ๋องแอ๋ง
<laughs>
เอื้อนกันไปไม่ง่ายอ๋องแอ๋ง ยกที่หนึ่งแล้วครับโอ้โห
สนุกแล้วครับมวยคู่นี้ คือมวยคู่นี้นี่ ทั้งสองค่ายครับ ทั้งค่ายเกมท่าไคร้แล้วก็ค่ายศิษย์อ๋องแองครับ บอกผมอยากชกตัวนี้ล่ะ น้ำเงินก็บอกผมอยากชกตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้น ไม่กลัวกันครับมวยคู่นี้ ทีมงานเพชรสมนึกก็เห็นอ๋องแองมาแล้ว อ๋องแองก็เห็นเงาอีทีมาแล้วบอกไม่กลัว เพราะฉะนั้นสนุกเลย
โอ้ย ท่านนายเสือดำครับ ถือว่านี่ยังไงยังไงบอกว่าถูกคู่ได้เลยไหมครับนี่
คือมวยคู่นี้เขาอยากชกกันอาจารย์
โอ้
เขาอยากชกกัน
อยากจะชกคู่นี้คนนี้เอง
ครับ
เลยจัดให้
ชี้มาเลยบอกว่าผมอยากชกตัวนี้แหละ
โอ้โห
ทางด้านค่ายอ๋องแอง ทางด้านทีมงานของจอนเจ้าใครก็บอกอ้าวมาผมก็อยากชกตัวนี้เหมือนกัน
ประเภทกาเห็นตีนงูงูเห็นตีนกาใช่ไหมท่านนายเสือดำครับ ก็เลยอยากจะชก้กัน
โอ ยขึ้นมายกที่หนึ่งเนี่ยเหมือนชกยกที่สามเลยเอาอย่างนี้แหละครับมวยตลาดชอบมวยตลาดชอบ หมดยกหมดยกให้น้ำท่านรีบๆเล่นเลยครับ รีบๆเล่นเลยมวยคู่นี้แหม่สนุกครับรับรองพลิกไปพลิกมาครับ
ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านนายเสือดำ โดยเฉพาะคู่ต่อไปนี่ โดโด้กับเพชรมณี 16,000 บาทลงตัวเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขอให้เพชรอดิศรกับกระแสไฟฟ้ากระแสไฟ มหาชัยพัฒนานะครับเตรียมตัวไว้เลยเราสลับให้นิดหนึ่ง ข่าวฝากข่าววัฒนพันธ์ก็บอกไว้ด้วยนะครับ
นี่ขึ้นมายกที่หนึ่งนี่มวยคู่นี้นี่
สอธนาเพชรนะครับ ตินสอธนาเพชรนะครับเชิญที่ หลังผู้บรรยายด่วนตัวนี้เลย ข่าววัฒนพันธ์วันที่ 20 ธันวาคม บรรดาแฟนมวยก็ ไปรายการศึกดาวรุ่งหนุ่มก้อมสารคามบวกสิงห์เนวินกาลสินบวกนักพินอะไรยนต์เพื่อฉลองงานออนซอนกองยาวาปีปทุม 20 ธันวาคมเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ทราบสำหรับคู่มวยนะครับ ทีมงานหัวหน้าค่ายสอธนาเพชร เชิญที่หลังผู้บรรยายด่วนเดี๋ยวนี้นะครับยกที่ 2 ครับ
ยกที่หนึ่งในตลาดหุ้นพลิกไปพลิกมาเอาดูยกสองครับ ดูครับ มวยคู่นี้หนีกันไม่ห่างครับใกล้ๆครับถึงตัว ถึงตัวครับมวยคู่นี้ ใครซ้อมดีครับดูดูดูใครซ้อมดี รับรองครับมวยคู่นี้หนีไม่ห่างครับใกล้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 ครับ ไม่มีเต้นครับไม่มีเต้น อุ้ย หามาจากไหน ผลมวยหูมวยคู่นี้ สองยกนี่สนุกเลย รับรองครับไม่มีหนีครับมวยคู่นี้ใครซ้อมดีชนะเลย ใครซ้อมดีดู ดูครับ
หมดยกที่สองครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมวยคู่นี้ด้วยนะครับ
โอ้ ตบมือให้หน่อยครับตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือ
โอ้โห
โอ้
ถ้าเป็นช่องเจ็ดสีนี่บอกได้เลยนี่ขีดเส้นใต้ใส่วงกลมแล้วติดดาวให้เลยโอ้โห วันที่ 20 ก็ไปให้กำลังแรงใจหนุ่มกอล์ฟสารคามนะครับจัดรายการใหญ่ ฉลองในงานออนซอนกองยาวาปีปทุมที่เวทีชั่วคราวหลังบริษัทไทยสมุทรอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามรายการวันนั้นมวยชกกลางวันแสกๆนะครับไปดูเพชรเดินชนสิทธิ์ช่างละต่อยลมโชยอศักดิ์นรินทร์อองลีสิทธิ์ปู่ใจใส่เพชรมหาจนทอพิพัฒนพงศ์คมแฝกเล็กจัดมินกรุ๊ปต่อยโลเล็กวอปัญญาไวและก็มวยดีประกอบรายการอีกมากมาย 20 ธันวาคมกรรมการชุดเพชรเกษมครับมวยชกกลางวันนะครับที่ เวทีชั่วคราวหลังบริษัทไทยสมุทรอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามฝากบรรดาแฟนมวยอีกรายการหนึ่งยกที่ 3 ครับโอ้โห นี่มวยถูกคู่คนดูถูกตาคนมาถูกใจครับอะไรจะปาดนั้นครับเดิมพัน 20,000 บาทเดินทางมาถึงยกที่ 3 ครับ
สองยกที่ผ่านมานี่โหพลิกไปพลิกมา นี่ครับมาดูยกที่สามครับ ไม่ใช่ชกสามยกครับห้ายก อย่าเพิ่งสลบครับ อย่าเพิ่งสลบ ดู เอาแล้ว เงาอีทีเห็นแต่อีทีมาดูเงาอีทีนี่ เอาแล้ว สนุกแล้วครับมวยคู่นี้ ผมบอกแล้วว่ามวยคู่นี้มันอยากชกกันเอาดู อุ้ย ดูเดียดครูต้อมไหม ดูเดียดมีรางวัลหรือเปล่าครูต้อม ผมบอกเลยหายใจลดต้นคอหายใจลดต้นคอ ไอ้เงาอีทีมันก็หนีไม่เป็นเหมือนกัน มันชอบแบบนี้แหละเอา ดี อุ้ย เอาครับดูเอา เอา ดี เอา ครูตั้มบอกมีรางวัลพิเศษให้ ใส่เลยลูกใส่เลย ใส่เลย หมดยกที่สามโอ้ยสุดยอดสุดยอดตบมือหน่อยครับตบมือ
โอ้ยเส้นใต้ใส่วงกลมแล้วติดดาวให้เลยโอ้โห
โอ้ ย
สมจากตีกันดิลีมวยคู่นี้
มวยอย่างนี้นะ ถ้าใครกล้าต่อ3-5เนี่ยถือว่าเก่งเพราะว่าอีก2ยกครับไม่รู้จะหมดไม่หมด
ก็ประชาสัมพันธ์รายการดีๆอีกรายการหนึ่งครับ วันที่ 21 ธันวาคม รายการศึก รุ่งเรืองวาปีออนซอนกองยาวครับเกียรติเพชร เวทีชั่วคราวข้างบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม รายการวันนั้นก็จัดโดยทางด้านของเสี่ยเฮียงนะครับรุ่งเรืองวาปีกรรมการชุดอาจารย์บุญช่วยนครนายกมวยเริ่มชกเวลา 13 นาฬิกานะครับรายการวันนั้นจัดให้ดาจี้ต่อย800,000เล็ก พญาหลวงช5พยัคฆ์อัดดาวดังและก็มีมังกรเงินสอพันสุวรรณต่อยเสนาน้อยและก็มีเพชรพันนัดต่อยขุนพลเล็กวันที่ 21 ธันวาคมเวทีชั่วคราวข้างบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามนะครับ 21 ธันวาคม ยกที่ 4 ครับ
เกมท่าไคร้อัดฉีดไปที่แดงแล้วครับ ชนะไม่เกี่ยวค่าตัว 5,000 โอ้ยทำเอาเงาอีทีอยากได้เงิน 5,000 ไหม เงิน 5,000 ไม่ต้องไปชกที่ช่องเกตชกที่บัวขาวนี่แหละเอาตีไป ไม่เกี่ยวกับค่าตัวเงาอีทีอัดฉีด 5,000 ตีไป ตีไปครับออกไป เอาออกอาวุธครับออกอาวุธ ไม่ยอมยังมีสิทธิ์ครับไม่ยอมยังมีสิทธิ์ ไม่ยอมอะไรก็เกิดขึ้นได้ทำไป ทำไป เอาละเอา ไม่ยอมยังมีสิทธิ์ เอาทำไป อย่าเหยียบสายไฟนะ อย่าเหยียบสายไฟ อุ้ยเงาอีทีมุ่งมั่นอยากได้เงิน 5,000 เอาตีไป หมดยกที่สี่หมดยกที่สี่โอ้ยสนุกเหลือเกินมวยคู่นี้
โอ้โห ประเภทโรคหัวใจเบาหวานนี่ขยับนิดนึง เห็นมวยคู่นี้ชกแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวหัวใจวายนี่มันต่อยสนุกเหลือเกินครับ แม่ได้อรรถรสได้บรรยากาศจริงๆโดยเฉพาะทางด้านของมุมแดงในเงาอีทีกอเกมท่าใครนี่ก็ถือว่าสุดยอดคู่ชกวันนี้ดาราทองศิษย์อ๋องแอ๋งก็ไม่ธรรมดาครับโอ้โห บรรดาแฟนมวยครับหลังจากมวยคนนี้ต่อยเสร็จคู่ต่อไป 16,000 มานั่งรอเลยครับมานั่งรอเลยนะครับโดโด้กับเพชรมณีหลังจากนั้นก็จะเป็นเพชรอดิศรก่อนนะครับเพชรอดิศรหมูปิ้งอะไร กระแสไฟมหาชัยพัฒนาขอให้เตรียมตัวไปด้วยนะครับ
มวยอย่างนี้นะ พอลุงโลดมวยอย่างนี้นี่ตลาดชอบ
สุดยอดเลยครับอาจารย์ท่านอาจารย์สุดยอดนี่
นี่ตลาดชอบครับ คนจ้างไม่เสียดายเงินครับมวยอย่างนี้
โอ้ถ้ามีอย่างนี้ประมาณสัก 5-6 คู่เลยก็สุดยอดแล้วครับ นี่ ถึงแพ้ชนะนี่เป็นเรื่องอีกต่างหากขอให้สนุกอย่างนี้นี่ก็โอเค ยกสุดท้ายครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณครับทีมงานของ TSI 119 นะครับออนซอนทีวีคิดถึงบ้านเกิดอย่าลืมเปิดออนซอนทีวีครับ ดำเนินงานโดยคุณกิตตานักกาลสินธุ์ครับ คิดฮอดบ้านเกิดเปิดออนซอนทีวีครับ
ดูจังหวะแล้วนี่โอ้ยยกสุดท้ายยกที่ 5ว่ายังไงมาแล้วเกาอีกที โอ้โห แยกก่อนลูกแยกเลยแยกก่อนลูก สุดยอดเลยครับ นี่คือผลผลิต มี สร้างเสริมประสบการณ์เท่านั้นเอง มาแล้วยังแลกกันอยู่ หมดยกสุดท้ายครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ขีดเส้นใต้ใส่วงกลมและติดดาวให้เลยครับรายการวันนี้ ท่านอาจารย์ต้อมเนี่ย โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันจะได้อัดฉีดสำหรับคู่มวย
เอาจะเพิ่งลงไปนะจะเพิ่งลงไปนะเดี๋ยวมอบ รางวัล ถูกใจโปรโมเตอร์
น้ำเงิน ดาราทองศิษย์อ๋องแองก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป รับรางวัลดุเดือดทั้งคู่
โอ้โห
จากทางด้านอาจารย์ต้อมบัวขาว
เสียโน
เสียนงนายาปักวิวขอนแก่นนะครับมอบพลังแรงใจอัดฉีดสลับดุเดือดวันนี้ครับ
ถูกใจครับถูกใจโปรโมเตอร์และเสียนงนายาปักวิวครับ
โอ้โห